ก่อนอื่นที่เราจะเข้าใจความหมายของคำว่าประชานิยม อยากจะชวนมาดูตัวแสดงหลักๆที่เกี่ยวข้องกับระบบการเมืองแล้วก็ประชานิยมค่ะ เนื่องจากว่าเวลาเราพูดถึงประชานิยม ใครล่ะที่จะเป็นคนนำประชานิยมมาใช้ คนที่ใช้ก็คือพรรคการเมืองหรือผู้นำทางการเมือง ตัวแสดงที่2ประชาชน ทำไมเราจะต้องพูดถึงประชาชน เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่เวลาเราพูดถึงเรื่องคำว่าประชานิยม มันจะมีความยึดโยงกับคำว่าประชาชน ซึ่งประชาชนเนี่ยก็จะมีแล้วแต่นิยามหรือว่ากลุ่มเฉพาะไปอีก เพียงแต่ว่าประชานิยมมักจะมีเป้าหมายหรือ สิ่งสำคัญเพื่อที่จะเน้น ความตอบสนองความต้องการของประชาชน มุ่งที่จะได้ฐานเสียงจากประชาชน แล้วมุ่งที่จะให้ประชาชนเทคะแนนมาให้กับพรรคการเมืองหรือผู้นำทางการเมือง ตัวแสดงที่3ที่จะพูดถึงก็คือกลุ่มอำนาจเดิม หรือว่าผู้นำทางการเมืองเดิม เพราะว่าเวลาเราพูดถึงประชานิยม มันจะมีอุดมการณ์อันนึงขึ้นมาแล้วบอกว่าเมื่อเราอยากได้ฐานเสียงหรือฐานคะแนนจากประชาชน สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดถึงก็คือ หาตัวแสดงอีกสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะมาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปลดแอกหรือแก้ปัญหาเรื่องการคดโกง การทุจริตคอร์รัปชัน การเผด็จการ หรือการใช้อำนาจโดยมิชอบของกลุ่มการเมือง ที่มาก่อนหน้าหรือกลุ่มเดิม หรือกลุ่มอำนาจเดิม เพื่อให้ได้เรียกคะแนนหรือเรียกฐานเสียงขึ้นมา มากๆ แล้วก่อให้เกิดการรวมตัวกันเพื่อเป็นแรงสนับสนุนของประชาชน แรกๆนะคะ ขออนุญาตแบ่งออกเป็นสัก 4-5 นิยามแล้วกันนะคะ นิยามแรกค่ะ เวลาเราพูดถึงประชานิยม เรามักจะมองคำว่าประชานิยมบนฐานคิดคำว่าอุดมการณ์ซึ่งพออุดมการณ์ปุ๊บ มันก็จะต้องมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ทีนี้อุดมการณ์ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งซ้ายจะเป็นการพูดถึงการนำเอาประชานิยมมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาของสังคมนั้นๆ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันในสังคม ลดความเหลื่อมล้ำ ส่วนกลุ่มอุดมการณ์ที่เป็นอุดมการณ์ทางฝั่งขวาเนี่ย ก็จะเป็นอุดมการณ์ประชานิยมที่มุ่งเน้นการ ทางด้านศาสนาวัฒนธรรมหรือยกกลุ่มบางกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์นั้นๆ อย่างเช่นเป็นแนวคิดเรื่องของการนำชาตินิยมมาพูดถึง หรือเรื่องสีผิวมาพูดถึง หรือเรื่องศาสนาจะเป็นการตอบโจทย์เฉพาะกลุ่ม พูดถึงความเหนือชั้นของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งขึ้นมาค่ะ ส่วนที่2ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของนิยามของประชานิยมนะคะก็มักจะเป็นการแยกสังคมออกเป็น2ขั้วที่เรียกว่า2ขั้วเนี่ยสิ่งที่เรามักจะได้ยินกันก็คือคำว่าประชาชนผู้บริสุทธิ์กับนักการเมืองผู้ฉ้อฉลฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะดึงประชาชนเป็นศูนย์กลางของการดำเนินการใดๆก็ตามทั้งในเรื่องของนโยบายของพรรคการเมืองนโยบายของรัฐบาลหรือนโยบายในการพัฒนาประเทศก็จะมุ่งตอบสนองประชาชนเพราะเราบอกว่าประชาชนเป็นผู้บริสุทธิ์ส่วนอีกมุมนึงจะเป็นเรื่องของการดึงผู้นำขึ้นมาแล้วอธิบายว่าผู้นำเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นชนชั้นนำที่ฉ้อฉลทุจริตใช้อำนาจโดยมิชอบ การมองสองกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมองถึงความเพื่อให้เกิดความสมดุลของสังคมขึ้นมามันก็จะมีการระบบสองขั้วกันขึ้นมาคือขั้วทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาส่วนเวลาเราพูดถึงประชานิยมอีกแบบนึงจะใช้ประชานิยมเพื่อที่จะเป็นฐานของการสนับสนุนพรรคการเมืองดึงฐานคะแนนดึงการสนับสนุนจากประชาชนแล้วก็มุ่งที่จะตอบสนองให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน สำหรับอีกหนึ่งนิยามหรือหนึ่งความหมายของคำว่าประชานิยมและมักจะถูกใช้เป็นการมองประชานิยมในฐานะที่ประชานิยมเป็นเรื่องของการคิดแล้วก็การทำบนฐานการตอบสนองความต้องการของประชาชนอันนั้นจะเห็นว่ามุมมองนี้เป็นการมองว่าประชานิยมมีฐานหรือมีประชาชนเป็นศูนย์กลางดังนั้นเวลาพรรคการเมืองผู้นำทางการเมืองหรือรัฐบาลจะดำเนินนโยบายก็จะออกแบบบนความต้องการปัญหาของประชาชนเพื่อที่จะมุ่งตอบสนองความต้องการของประชาชนนะคะส่วนนิยามสุดท้ายที่เรามักจะมองแล้วก็อยากให้เอามาสามารถนำมาใช้กับระบบการเมืองหรือการเมืองการเลือกตั้งของไทยได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการมองคำว่าประชานิยมในฐานะที่ประชานิยมเป็นยุทธวิธีในการระดมพลังทางการเมืองของประชาชนเพราะว่าเมื่อพรรคการเมืองหรือผู้นำทางการเมืองต้องการเสียงจากประชาชนและพรรคการเมืองจะต้องออกแบบนโยบายเพื่อที่จะเป็นนโยบายทางการเมืองเพื่อดึงความสนใจดึงการสนับสนุนดึงให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับพรรคและสุดท้ายก็จะเทคะแนนให้กับพรรค เมื่อพรรคได้มีที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรสิ่งที่พรรคการเมืองหรือผู้นำทางการเมืองจะต้องดำเนินการคือการให้ประชาชนสนับสนุนในนโยบายที่พรรคการเมืองจะดำเนินการอยู่ในฐานะพรรครัฐบาลสิ่งเหล่านี้เป็นการดำเนินการเพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในฐานะที่ประชานิยมจะเป็นยุทธวิธีในการระดมสรรพกำลังเพื่อให้เกิดการเทคะแนน ทีนี้สำหรับคำว่าประชานิยมพวกเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะในต่างประเทศเขาใช้กันไหมคำว่าประชานิยม จริงๆมันมีประสบการณ์มาจากหลายประเทศค่ะแล้วก็หลายประเทศก็ใช้ประชานิยมในมิติหรือในวิธีการที่หลากหลายกันออกไป จริงๆในรายละเอียดเราคงไม่สามารถพูดกันได้ในระยะเวลาอันสั้นค่ะ แต่ว่าเพื่อให้เกิดความรู้แล้วก็ความเข้าใจที่ชัดเจนบนหลากหลายมุมมอง แล้วก็บนฐานคิดที่แตกต่างกันไป ปีนี้ค่ะสถาบันพระปกเกล้าได้ทำหนังสือนะคะ ซึ่งทุกปีเราจะทำเป็นประจำค่ะ จะทำหนังสือที่เรียกว่า KPI Years Book นะคะ ซึ่งปีนี้เราเน้นในเรื่องของประชานิยมกับกระบวนการประชาธิปไตย นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจสามารถที่จะติดตามอ่านหรือดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์ของสถาบันพระปกเกล้านะคะ www.kpi.ac.th ค่ะ ติดตามได้กับหนังสือดีๆของสถาบันพระปกเกล้า ประชานิยมกับกระบวนการประชาธิปไตย ขอบคุณค่ะ